กดตึกนะครับ ก็จะมี grind setting นะครับ มี setting มี information นะครับ
Information
อ่า อันแรก สวิตช์มันจะเป็นตัวเข้ารหัส
อืม
เราผมไม่มีรหัสนะครับ grind setting นะครับ ก็จะมี dose time grinding pause แล้วก็
รถ
working mode
อืมฮึ
นะครับ อันแรก dose time
โดทาม
อืม
นี่ครับ dose หนึ่ง dose สอง dose สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม
อืมฮึ
นี่ที่ผมบอกเลย time multiply ก็คือการคูณนะครับ ถ้าเราไปเปิด on single เขาพอเราเข้าปุ๊บ เขาจะถามว่า single dose คูณสอง enable ไหม
อือฮึ
เราเปิดตกลง
อืม
ครับปึ๊บเรากดย้อนนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นคูณสอง
อื
ครับ แต่ว่าคำนวณจากตัวนี้
ม อืม
นะครับ สี่จุดแปด อันนี้คูณสอง
อันนี้เปลี่ยนภาษาได้
ครับ สองจุดสี่ คูณสอง ก็เป็น นะฮะ ตึก เราไป setting ครับ ไป เดี๋ยว
ถ้าเราไม่ใส่คูณได้ไหมเราไม่แบบไอเนี่ย
ได้ครับ คูณนี่ในกรณีที่ลูกค้าแบบใช้เยอะ
ใช้ผงกาแฟเยอะ
โดสเนี่ยเยอะ คูณสองแก้ว สองแก้วเนี่ย
อ๋อ
เราก็ใช้อันนี้ไป แล้วก็ปิด ปึ๊บ คูณสามก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ก็เอาโดสนี้มาคูณสาม
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะเป็นคูณสาม
อืม ก็เอาอันนี้มารวมกันเหรอ
อันนี้มีตั้งพอร์ตไว้ ใช่ครับ เอาโดสสองไปคูณสาม เห็นไหมที่ผมบอก
อืม
สามสิบวิ
อ่า
ถ้าไม่บดต่อ มันบดเองเลย
อืม
ครับ เดี๋ยวนะ กดไหมนะ อ๋อ อืม
อืม
ครับ เราตั้งได้ว่า อันนี้ปิดก่อน คูณสาม ครับ ต่อไปเรามาดู Grinding Pause นะครับ ครับ เขาก็ถามว่าเราจะเปิด เปิดโหมดเนี้ยในโดสไหน ครับ
อืม
สมมติว่าผมเปิดโดสนี้ time dose กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วหยุดแล้วค่อยปั่นอีกยี่ห้ายี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ เปิดไหม ครับ
enable
อืม
ตึก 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 นี่ครับ เคาะ
ใช่
เสร็จ
อืม
ดอกจัน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ วัน วันเดือน ดอกจัน สองศูนย์สองศูนย์ดอกจันแล้วก็เวลา
Working Mode นะครับ
วัน
เขาจะให้เลือกว่า จะให้กดตรงนี้แล้วออกเลย หรือ
ให้กดตรงนี้อ่า
ถอดฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ
เวลาดวงจันทร์
แล้วก็ Setting ครับ แรกภาษา เวลาอ่าวันที่เวลาความสว่าง นะครับ แล้วก็
ข้อห้านี่มันไม่ติดใช่ไหม
คอน ไม่ติดครับ เพราะว่าต้องเข้าไปอันนู้นที่ผมบอกผม
อ๋อ อ๋อ
Connection
ไม่มี Connection คืออะไร
ต่อ Wi-Fi
นะครับ
Info mode
มันก็จะมี Wi-Fi
อ๋อ Wi-Fi
ไม่ก่อนแป๊บนึงนะเข้าไปเข้าโปรแกรม
มือถือต่อมือถือหรือ Wi-Fi ต่อเน็ตใน
อ่าฮะ
ใครครับ
ทางในร้าน
ในร้าน
อ่า
ครับ
เรื่องอะไร
คือล่างคือล่าง
ไม่จะเข้าอะไร
ปรับนมไม่เลย
ไม่เข้าไปเลย
อันต่อไป
เข้าไปเลย
Information
Information
ถัดไปหน้าหนึ่งแล้วเข้า
นะครับ
มันเข้าได้เลย
Modify Product
ก็จะมี Dose Counter
อ่าในเคาน์เตอร์
อืม
Daily Stat ก็คือนับนับวันวันนี้เรากดโดสไหนไปเท่าไหร่อะไรยังไง
อือฮึ อื ม
ภายในวันนี้นะครับ
อือฮึ
Alert ก็คือพวก Error
Error
ครับ Burn History ก็คือการเปลี่ยนฟันบดนะครับ เปลี่ยนกี่ครั้งอะไรยังไง
อืม
อันนี้อันนี้เราต้องต้องบันทึกเองไหม
อันต่อไปก็ Firmware
burn history
ไอไอตัวข้อห้าเหรอ
บันทึกเอง
ถ้าเรามีการเปลี่ยนใช่ครับ
อ๋อมันจะบันทึกเองเหรอ
มันต้องเข้าหมด
อ๋อ service และไอ service นี่ไม่มีรหัส
ไม่มีครับ
ไม่ได้ดิต้องมีรหัสดิ
เมื่อกี้เขาบอกไม่มี
ก็นั่นก็มันไม่มีรหัสไงก็ถึงเข้าไม่ได้ไง
Display ครับ ความสว่าง Standby ก็คือโหมดพักหน้าจอ
อ่า
เป็นปีเลย
ครับ ลองดูครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
มันมีแค่นี้ครับ
อะไรวะ